สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามารีวิวแบบบ้านๆครับ PCX ตัวไฮบริดครับตัว หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ใช้ไปแล้วครับ พัน เกือบ พัน กิโลครับ แรงบิดเท่าไหร่ แรงบิดเท่าไหร่ ต้องมาดูกันครับ บิดได้เต็มที่ก็ ร้อยยี่สิบ กว่าๆครับ แต่อัตราการสิ้นน้ำมันกินน้ำมันนี่ไม่เท่าไหร่ครับ สวยอยู่ครับไฮบริดตัวนี้ เวลาจอดรถมันก็จะดับเอง อืม สวยอยู่ครับ เปลี่ยนตัวนี้มาเล็กน้อย บิดเต็มปอกได้แค่ร้อยยี่นะครับตอนนี้ ร้อยยี่กว่า ก็ อืม การขับขี่ถือว่าก็โอเคอยู่นะครับ แต่ว่าแรงบิดการออกตัวนี่โอเค อืม ติดปัญหา อืม บิดหมดไมล์ได้แค่ร้อยยี่ การออกตัวได้ การประหยัดได้ การขับขี่โอเค ยังไม่มีปัญหาอะไรครับ อืม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับ PCX Hybrid